ความสัมพันธ์ที่ไม่เคยลืมมาดูหัวข้อนี้นะคะ ทำไมถึงยังเก็บความรู้สึกนี้ไว้นะคะทำไม ถึงยัง มีความรู้สึกดีๆกับ ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะที่ไม่เคยลืมเนาะมาดูกัน ว่าทำไมคุณถึงยังโหสองเหรียญออกมา มันไม่เคยลืมจริงๆค่ะมันยังวนเวียนอยู่ในใจยังวนเวียนอยู่ในความคิด อยู่ในความรู้สึก อยู่ในหัวใจของคุณ เพราะว่าเขาเป็นคนที่คุณรักมากๆนะคะ ถึงยังไม่เคยลืมเนาะ อาจจะเป็นความรักที่คุณพยายามกับความสัมพันธ์ครั้งนี้มากพอสมควร มากๆเลยแหละค่ะ แต่ว่าสุดท้ายแล้ว ความสัมพันธ์ครั้งนี้กลับทำให้คุณ เจ็บจน แทบจะเอาชีวิตไม่รอดถึงขนาดนั้นได้นะคะ คือรู้สึกว่า แรกๆความรู้สึกนี้มันอาจจะเจ็บจนคุณคิดว่า ไม่อยากมีความรักอีกแล้วมันถึงทำให้คุณ เก็บความรู้สึกแล้วก็ ความทรงจำ กับรักครั้งนี้ไว้ อยู่ตลอดมันอาจจะเป็นความรักที่คุณพยายาม ให้ความรักแล้วก็คิดว่าจะใช้ชีวิตร่วมกับเขาคือมันมีความพยายามจริงๆนะคะ ไพ่เจ็ดไม้ คือคิดว่าเขาคนนี้แหละที่เป็นคนที่คุณต้องการใช้ชีวิตอยู่ด้วยแล้วก็ เขาคือคนที่ใช่จริงๆในตอนนั้นนะคะ ที่หมอเห็นว่าคุณ มันเข้ากับหัวข้อมากในหน้าไพ่นี้นะคะ ตอนนี้มันเป็นอิสระไปแล้วมันเป็นพลังงานที่ปล่อยแล้วค่ะ ปล่อยแล้วแต่ว่า มันไม่สามารถที่จะลบออกจากหัวใจออกจาก ความทรงจำของคุณได้จริงๆมันไม่ลืมอ่ะ ถึงแม้ว่าบางคนนะหายออกจากชีวิตของคุณไปนานหลายปีแล้วแต่ว่ามันเหมือนเพิ่งจะเกิดขึ้นคุณยังรอเขา จะบอกว่าไม่ได้รอแล้วมันก็เหมือนไม่ได้รอแล้วแต่ว่าความทรงจำคือมันยังอยู่มันยังชัดเจนนะคะ ถ้าเขากลับมามันก็คงจะดีในความรู้สึกตอนนี้นะคะ คือเขาเป็นเป้าหมายเขาเป็นความรักจริงๆของคุณ รักไร้เงื่อนไขจริงๆนะคะเป็นความรักที่มันบริสุทธิ์มากในหน้าไพ่นี้นะ คุณไม่สามารถลบเลือนความรักครั้งนี้ได้บางคนอาจจะมีความรักครั้งใหม่เข้ามาแล้วนะคะมีการเริ่มต้นกับรักครั้งใหม่แล้วแต่ว่าเขาคนนี้ก็ยังวนเวียนอยู่ใน ความทรงจำของคุณอยู่ ไม่เคยลืมจริงๆ แต่ก็ไม่เคยที่จะเอาความรักครั้งเก่าที่อยู่ในความทรงจำมาเปรียบเทียบกับ ความรักครั้งใหม่ แต่ถามว่าลืมได้ไหมไม่ลืมเพราะว่ารู้สึกว่าพยายามกับความรักครั้งนั้นมากๆนะคะ ที่หมอก็เห็นประมาณนี้ว่าทำไมความรัก ครั้งนี้ของคุณคุณถึง ไม่ลืมนะคะ แล้วก็เป็นความรักที่มันมีค่าจริงๆเป็นไพ่สี่เหรียญคือมีค่ามาก คุณไม่สามารถที่จะลบออกจากความ ทรงจำของคุณได้ค่ะ